นำคณะผู้บริหารบริษัท และผู้จัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลคนเหล็กมินิมาราธอน ประจำปี 2567 ครั้งที่ 16 เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดกิจกรรมดังกล่าว สมทบกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพื่อสนับสนุนโครงการต่อต้านโรคขาดสารไอโอดีนตามพระราชดำริ นายสุขสนั่นโชติกะเสถียรประธานกรรมการมูลนิธิอนุเคราะห์คนหูหนวกในพระบรมราชินูปถัมภ์นำศาสตราจารย์สมพร กันทรดุษฎีเตรียมชัยศรีเจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือและคู่มือสมาธิบำบัด SKT 1-8 และผู้เกี่ยวข้องในการจัดทำโครงการพิมพ์หนังสือ สร้างเสริมคุณภาพชีวิต และเยียวยาสุขภาพด้วยสมาธิบำบัด SKT 1-8 ฉบับภาษามือ เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือดังกล่าว ฉบับภาษามือ และคู่มือสมาธิบำบัด SKT 9 ภาษา เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้นางสาวนวพรไพรวันสถาพรและนางอัชราสุขแสง ผู้สนับสนุนการจัดทำโครงการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณา